คร่าวหงษ์หินนะครับ มาถึงบทตี้ 14 ต๋อนตี้ 2 แล้วนะครับ วันนี้ก็คงจะเป๋นก๋านเปรียบเทียบสามแบบสามรสหื้อดูนะครับ ก็คือ ภาษาล้านนาเก๊าเหง้านะครับ สีดำข้างบนเนี่ยนะครับ แบบตี้สองก็คือ แบบภาษาปริวรรตนะครับ สีฟ้าๆ เนี่ยนะครับ แบบตี้สามก็คือ ต๋ามสำเนียงกำอู้กำพูดนะครับ เฮาก็เขียนมาสะกดไปต๋ามนั้นนะครับ แบบภาษาปริวรรตแบบตี้สองแบบนี้นะครับ ก็คือก๋านยืมอักษรไทยนะครับ มาเทียบหื้อเป๋นอักษรล้านนานะครับ และก๋านประกอบกำขึ้นมานั้นก็จะประกอบกำลักษณะภาษาไทยนั่นนะครับ แต่ไส้ในแล้วนะครับ เป๋นภาษาล้านนาอักษรนะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้ก็คือตั๋วละนะครับ นี่ฮะ มาจาก เอาลอลิงมาเทียบนะครับ เทียบเป๋นตั๋วละนะครับนะ เอาตั๋วสอเสือเนี่ยมาเทียบเป๋นตั๋วสะนะครับ ตั๋วนี้นะครับนะ เอาตั๋วงองูมาเทียบเป๋นตั๋วงะนะครับ ในนี่นะครับ เอาตั๋วทอทหารนะครับ มาเทียบเป๋นตั๋วตะนะครับ ในตั๋วนี้นะครับ เอาตั๋วตอเต่านะครับ มาเทียบเป๋นตั๋วตะนะครับ แบบเอี้ยนะครับ ตั๋วชอช้างมาเทียบเป๋นตั๋วจะเนี่ยครับ ตั๋วหอหีบมาเทียบเป๋นตั๋วหะนะครับ ตั๋วคอคนมาเทียบเป๋นตั๋วคะนะครับ ตั๋วคอควายเนี่ยมาเทียบเป๋นตั๋วกะนะครับ ตั๋วดะเนี่ยครับ ในตั๋วดะ ตั๋วดอเด็กนะฮะ เทียบมาเป๋นตั๋วดะอย่างเงี้ยนะครับ ตั๋วมอม้ามาเทียบเป๋นตั๋วมะอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น หากคนตี้บ่เข้าใจ๋ภาษาล้านนา บ่ได้เฮียนมาก่อนนี่นะฮะ มาแอบมาอ่านแบบภาษาไทย มันก็จะผิดเพี้ยนสำเนียงไปได้นะครับ มันบ่ได้ เปิ้นต้องไปอ่านแบบภาษาล้านนานะครับ เพราะฉะนั้นแบบตี้สองนี่คือเปิ้นตี้ฮู้ภาษาล้านนาอ่านจะดีกว่านะครับ สำหรับแบบตี้สามนี้นะครับ ในก๋านปริวรรตข้อตกลง ก๋านปริวรรตปี๋ 28 นะครับ เปิ้นอนุมัติหื้อเขียนได้นะครับ ก็คือสองบท ได้ยินไอ้สำเนียงกำอู้ตี้อ่านจากภาษาเก๊าเหง้าเนี่ยนะครับ อ่านมาอย่างใดเสียงออกมาอย่างใด หื้อเอาภาษาไทยนะครับ สะกดไปต๋ามนั้นนะครับ หื้อได้เสียงนะครับ หื้อได้เสียงต๋ามนั้นนะครับ ต๋ามนั้นนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ เมื่อเฮาเอาภาษาไทยมาเรียบร้อย มันก็ยังมี สิ่งตี้ขาดตกบกพร่องอยู่นะครับ ตี้เฮาจะต้องเติมเข้าไปนะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้นะครับ ตั๋วตี้เป๋นวรรณยุกต์โทพิเศษนี่นะครับ ในภาษาไทยเนี่ยเปิ้นบ่ได้สร้างไว้หื้อนะครับ เปิ้นมีเอกโทตรีจัตวาเต้านั้นน่ะ ไอ้วรรณยุกต์เปิ้นนะครับ ในระบบเสียงภาษาล้านนานั้นนะครับ มีเสียงโทพิเศษตวยนะครับ อย่างหื้อ ได้ อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาบ่มีอะหยังเครื่องหมายกำกับไว้นี่นะครับ ถ้าเฮามาเขียนไปพรวดๆ นี่คนอื่นนะครับ ตี้เปิ้นมาจาก ลุกมาจากภาคอื่นๆ เป๋นฝรั่งมังค่า เป๋นอะหยังทุกอย่างในโลกนี้นะครับ เปิ้นมาอาสาอ่านแบบภาษาไทย เปิ้นก็จะอ่านผิดเพี้ยนนะครับ เปิ้นก็จะอ่านเป๋นเสียงโทธรรมดา ผิดเพี้ยนไปนะครับ มันต้องโทพิเศษนะครับ เสียงสำเนียงล้านนาต้องโทพิเศษนะครับ หื้อนะครับ ได้นะครับ ได้นะครับ บ่ใจ้ได้นะครับ ได้นี่มันไทยนะครับ มันสำเนียงไทยนะครับ แล้วก็ยังมีตั๋วยอยักษ์นะครับ ประเภทยอยักษ์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ปกติแล้วถ้าเมื่อเฮาเอาภาษาไทยมาเขียนเนี่ย อันนี้มันจะต้องเป๋นยอยักษ์นะครับ อ่านยัง ยังนะครับ แต่บ่ใจ้อย่างอั้นนะครับ มันเป๋นข้อยกเว้นแถมแบบนึ่งนะครับ ยกเว้นไอ้ตั๋วตี้เป๋นเสียงโท วรรณยุกต์โทพิเศษนี่นะ ได้ยกเว้นไปแล้วว่าหื้อต้องอ่านโทพิเศษนะครับ ตั๋วยอยักษ์นี่ก็เหมือนกั๋นนะครับ ในระบบภาษาล้านนาแล้วตี้เอาปริวรรตเขียนมา ปริวรรตออกมาเนี่ย มันจะมีอยู่สามตั๋วนะครับ เสียงมันจะมีตั๋วยอตวยนะครับ ก็คือแบบอี้นะครับ ตั๋วยอยักษ์เนี่ย เฮายืมหื้อมันเป๋นเทียบเป๋นตั๋วยอนะ ตั๋วยะนะครับ เมื่อเทียบเป๋นตั๋วยะแล้วนะครับ มันจะต้องออกเสียงยอนะครับ อย่างอี้ก็อ่านว่ายังเนี่ย ยัง ยอยังนะครับ ยังเนี่ย ถ้าสมมติว่าเป๋น อย นะครับ เป๋น อย ประเภท อย นี่ก็จะอ่านออกเป๋นตังยอยักษ์ไทยนะครับ อย เนี่ยนะ อย่างนี้นะครับ อย อย่างเงี้ย ถ้าประกอบกำ อย อย่างนี้ก็อ่านว่ายานะครับ อ่านว่ายา อ่านไปตังยอยักษ์ไทยนะครับ ยังมีแถมตั๋วนะ คือยอหญิงนะครับ มันมาพื้นฐานแล้วมาจากตั๋วยะนะครับ กำนี้ส่วนใหญ่แล้วก็บ่ได้เอาไว้เป๋นพยัญชนะต้นนะครับ จะไว้ประกอบตังหลัง อย่างเช่น อุญญาณ สัญญาณ สัญญา อย่างหมู่นี้นะครับ เสียงก็ขึ้นจมูกเหมือนกั๋นนะครับ มันก็ออกไปตังยอยักษ์ไทยเหมือนกั๋นนะครับ มันก็มีข้อยกเว้นอยู่หลาย สี่ตั๋วแล้วนะครับ ตั๋วตี้ห้าก็คือตั๋วเสียง เสียง เสียงจัตวาตี้เป๋นเกิดจากเสียงยาวนะครับ สระเสียงยาวนะครับ สระเสียงยาวอย่างเช่น อย่างอี้นะฮะ ตั๋วอย่างอี้นะครับ ถ้าเป๋นภาษาไทยเปิ้นก็อ่านว่าศาลา ศาลาธรรมดานะครับ แต่ในภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าสาลานะครับ สาลา มันต่ำและยาวไปหน่อยนะครับ คือมันต่ำกว่าเสียงจัตวาหน้อยนะครับ ศาลาเนี่ย ถ้าเป๋นไทยก็ศาลา แต่กำนี้เนี่ย เฮาก็โอเคละ หยวนก็เฮาบ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงหยังแล้วครับ ก็คือฮู้ไว้ว่า อ๋อ วรรณยุกต์เสียงจัตวาเนี่ยนะครับ ในภาษาเหนือถ้าเป๋นเสียงยาวเนี่ยนะครับ มันจะออกลึกไปกว่าภาษาไทยนะครับ ศาลา แต่ถ้าสมมติว่าเป๋นเสียงสั้นมันก็เต้ากั๋นนะครับ อย่างเช่นตั๋วนี้ หันนะครับ หัน มันก็หันเหมือนกั๋นนะ หันเหมือนกั๋น หัน อันนี้มันสระเสียงสั้นนะครับ หัน เมืองเหนือก็หันเหมือนกั๋นนะ หัน แต่สมมติว่ามันเป๋นสระเสียงยาวอย่างเงี้ย มันสาเนี่ยนะ เมืองเหนือก็จะลากยาวกว่านะครับ ศาลา ศาลา มัน ถ้าเมือง ภาษาไทยก็ศาลา มันสั้นนะ ก็โปรดเข้าใจ๋ไว้นะครับว่าประเภทจัตวาเนี่ย ไม้จัตวาเนี่ย เฮาก็บ่ต้องไปยุ่งเปิ้นละ แต่ฮู้ไว้ว่า อ๋อ อย่างอี้นะ บ่ต้องดัดแป๋งหยังละนะครับ ลองมาฟังเลยนะครับ จะเปรียบเทียบให้ดูจ๊าๆ นะครับ แล้วสั่งตุ๊ดต๋า สับลับล่ามใจ๊ หื้อคุมก้อมได้ตั๋วมา ตังหกปี้น้อง กับจอมมาต๋า มายังศาลา หื้อหันเป่งป้อย ส่วนหกบุตต๋า ก็มาเป๋นถ้อย กับมาดานั่งนิด เจ็ดน้ำต๋าบ่แห้งเหือดมิด กันถามฝ่ายเบื้องมาดา ข้อต้นเหตุเก๊า เมื่อไปเอาหมา มาเปลี่ยนต๋า ป๋อมเป๋นลูกเต้า จักมีจริง ลือนางหน่อเน่า อย่าบิดบังเบี่ยงซ้าย กันเขาลักกำก็ยินผางฮ้าย ให้ไขเป่งแจ้งแควนดี นางก็บ่ฮับ เจื้อนั้นบ่มี สะละนีปฏิเสธเสี้ยง แล้วสืบพยานหื้อเป๋นป้อยเพี้ยน ต๋ามในเวียงเจื้องจั๊น เฮียกเอาเจ้าหมาอันเกิดปี๋นั้น มาพร้อมเสี้ยงสาบาน เจ้าหมานึ่งนั้นซ้ำมาให้ก๋าน ว่าปี๋กำมานประสูติเมื่ออั้น ยังมีทาสาในวังคุ้มหั้น มาขอหมาดำด่างพ้อย เมื่อสุนัขขาข้าเกิดลูกน้อย ยังบ่พรากหน้ากานม ว่านางนาฏไท้ตังหกสนม จักเอาหมานมมาหื้อลูกเต้า ก๋านก็หลายปี๋ เมินนานควบเข้า หลายเดือนมาก่อนนั้น